ไผบ่ทันกินกับเพน
โอ้ยเฮากินข้าวเพลนะเฮากินอันน่ะ
เสียงทะเลาะงัวอยู่ไสเฮ้ย สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้อง ตำกระปุ้น
อีซีอีตาเน่ามึงตัวกู ผลสุดท้ายบ่มาสแต็ก
นี่ปลาลุง
มันมีแนวใดยังเจาะ
อีเน่ามึงบ่มากินกูก็กินเบิดอีสี <laughs> กระปุ่นนั้นตะกี้ว่าสิซื้อเอาเส้นอยู่เฮือนแม่น้องดำแหละมันบ่มีเส้นใหญ่พี่น้องมีแต่เส้นน้อยๆนั่นก็เลยบ่ได้เอา
มามา
พอดีตลาดมาเลยซื้อตลาดพี่น้องสบายดีรอบบ่ายๆพี่น้อง
เจ้าสิชื่อหยังคือบอกมาแต่เฮือนตองเขา
อิหยัง โอ้ยมาแต่เฮือนดองก็กินมันละเนาะกับน้ำมัน ว้าว
มา
อีซีตัวพี่น้องมันบ่มากินซ้ำ ผัวอยากเมื่อยเฮ็ดเวียกเสือคำว่ะ ผัวมันบ่กล้าลงมาผัวบ่ทันอยากเปิดโตคักปานใด
เอาก็ยังทุ่งนึงหรอ
เบิดละเด้
อะไรมันปกกันลอย
กินอยู่เตียงมันจังบ่ย่อยมันจังบ่ย่อยสะเฮือน
จำสิอยู่มือได้
จักสิอยู่นำกันฮอดมื้อใดบ่ ถามยายแปรว่าเฮิงบ่ได้สิให้เขามาขอจักฟังเบิ่งก่อนว่าซั่น
แสบซบแต่เนี่ย
เอาดำมาน่ะแหม
บ่ทันกินกับน้ำลาย
พังไปเบิ่งยายแปรบ่ะ
แม่เจ้าสั่งผีจังหน่อย
อีซี่มันกินข้าวเปียกอยู่เฮือนซาวซุยและอิ่มว่าซั่นก็เลยบ่ได้มา มึงบ่อยากมาก็อย่าหัวมึงสิมึงบ่มากูก็ไปหามึงเองก็ได้ สวัสดีทุกคน เอา
เด็กเขามางามเนี่ย
มึง บ่มากูก็ไปหามึงเองก็ได้สิ
ไปเขามาจะเบิ้ง ไปแล้ว
ไม่อยากตรงเลย ไม่ต้องตรงหรอกไป
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
เข้มบ่
สิมาบ่สิมาบ่
เพชร
มาผิด
มานั่งอยู่โต๊ะบ่
หาก็ผิดอัน อืม
น้ำเย็นมากินอะไร
สบายดี เอ้า
เอาน้ำเย็นมาลูก
นั่นกูใส่แล้วบ่ไปนั่นน่ะแล่นบาปกู
จนแข็งอึกจังเลย จนไปประลมตึงอยู่ในเฮือนน่ะเช็ดคอโล
น่ากินอยู่ตั้งกินอยู่บ่หวานนี่เนาะ นี่พอแบบมา
FC ว่าเจ๊ดำกับบ่คิดอยากได้ผัวบ่หรือว่าบ่มีผู้เอา FC บ่โก้ย
บอกพี่น้องเอ้ยเฮาอยาก
คันสิเอาน่ะบ่อึดผู้เอาน่ะพี่น้อง
ฉันอยากได้เฮากันเฮาเอาแต่หึงแล้ว
<laughs> ประเด็นผู้เฒ่าเขาแต่งงานกันนี่เด้ แต่ละอัน
เฮาบ่ท่าผู้นั้นผู้นี้มาเว้าให้เฮาดอก
บ่เฮ็ดลูกบ่เป็นหยัง
ยอมแล้ว
เอายังออกไปนะเฮ้ย
จะสิกินบ่
จอกคือบ่เอามาลูก
อะไรมันอะบัว
จอกจอกว่าบ่วงอันนั้นลงมาจากคันบ่วงมือลิง
ให้ลูกต้มเลย
บ่แท้คือ
ผมเหรอ
ตาผมคือกับ
เจอแล้ว
เผ็ดแห้งเลยนะทูพริกเอาพี่แค่จืดอันนี้ กับกูใส่บักพริกหาว
แน่นอนบอกอยู่ว่าพริกเราเผ็ดยังใส่หลาย ยังบ่เชื่อ
ที่ไป
อัน บางปัง
เอาแต่แอ พ่อเจดาว
อันกินยามได้ก็อุ้ยได้อันนั้นก็ได้ จะเป็นเพชรเฮ้ยเบิร์ดแล้วว่าน้ำอีกแล้วนะ
ทั้งกระปุ่นทั้งมะม่วง
อ้าว เจอกาย เจอกายไปฝึกไปมา
กินชมบักม่วงฮักกะยาได้พี่น้อง
ตึกเรียกบางทีว่ะ
ชวนในเตียงแล้ว
ชวนนะแก้มทางนะแต่ว่า
ว่านี่เราก็ โลนอีกถ้าเป็นโลนะโล80 บาท
พอสื่ออันนี้น่ะแหละมาไว้
เฮ็ดแห้งก็มากินเย็น
สู
เพชรไปแห่งกินน้ำเย็นแห่งเพชร
อย่าแหละ ไว้ดอก มาสุดต่ออีก
เนี่ยของหลานในตู้เย็น
น้ำไปก่อน
น้ำคู
ยังมันอ่ะ จะปล่อยล่มหมดแล้วมันอ่ะ
เป็นอะไรหรอ
แล้วก็พระขาวที่ลงมา
เพชรแห้งบ่
ถ้าหากับซีดแหละ
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม
ยังว่าแล้วพี่ไอ้ดอนกับบ่ขาหมูยังว่า
บนกินผัดกะเพราจะเฮิง
บ่ได้เปียกเขาก็พอแล้วเดี๋ยวมาหา
แม่เส้นข้าวปุ้นจะมันคือ
ต้นตลาด
ขึ้นตลาดน้อย
เพื่อจะท่องให้ทงหนึ่ง กับอัน ประกาศซ่อมทงหนึ่ง
บอกหนึ่งก็หล่าว่า ประกาศอันเจทองกระเดาเลยว่ะ ฝากมาให้อันมะเขือ
มาแล้วเส้นเด้อบ่จ๊ะ มันเส้นเมื่อแล้วอ่ะ เบาะ มันเผ็ดพี่น้องไปบ่ล่ะ กับบริเพชรเลยมันจะบริใส่ร้าย
ตายกูตายกันแนวนี่
สี่หาหน่วย
เอาน้ำตาลมาแก้หน่อยแจ๊ ลอยน้ำตาลมาเลย
จอก
น้ำตาลมาเลย
ว่า เดี๋ยวพาครับใช่ก่อน
ฮะ
อากุย
ตายดับตายไวคะแนน เออ
แซ่บด้วยมัน
อืมแจ๊
น้ำปลาแดกมันนัว
น้ำปลาแดกมันนัวค่ะอันนี้
ไว้ดอกคะแนน
บอกแล้ว ปลูกเพชรร้ายวะเนี่ย
ตายหาตายหกคือว่าเราไม่ได้ด่าเป็นนะ
บ้า
แล้วเงียบๆแม่ละสิ
ด่า เงียบๆมันแหละไม่แหงด่าเป็น
น่าลูกสาวแล้ว
อืม
ไปกินน้ำหมอเงิน
ตอนพริกแม่จะเกี้ยวนะ
แล้วเบิ่งคลิปอยู่ไปว่าพืชเล่าขญาดาวน่ะคืออยู่ หักผัวเราบันได
สลายฮอดแล้วบ่ ฮอดเถิงเนาะ
พอแล้ว พอแล้ว
มันเมื่อโหลดหยัง
ไปทาง
ผัวน่ะเมื่อก่อนบอก
มึงก่อน
ไปไปชมถึงผัวมัน
ว่าอีนุ่นอีนุ่นเฮ้ผมมาเอามุมมือน่ะ
บักโบ
แค่เจ้าบดจื้อมาบ่มันน่ะ บ่กูบดจื้อมึงกูบ่ได้หูจักมึง เฮานอกไอ้โทหันเด้
อืม
บักโบ
โอ้ตะกี้เลยนะพี่เฮ้ยตั้งได้กันหนึ่งเอาลงมาเลยดิ
กูบ่จักมันดอกคันกูเห็นก็ได้กูบ่เห็นมันแต่เฮิง
มึงใหญ่ไว้ปานนั้น
บางนี้แล้วมันพอนะ
เฮายังบ่จื้อเจ้ามันน่ะเอาได้เฮาได้ยินแต่ชื่อท่านเข้าบอกว่าจะเป็นหมู่ไอ้โทกูบ่จื้อมึงวะ
ผู้บ่าวอีนุ่น
เอาไปควักมันย่อกับซ้ำสวยหาย เจ้าบัดเดียวออกมาเลยมันท้าเขาว่าเออแค่เจ้าบ่จื้อเฮาอีนี่นี่
ผู้รอผู้บ่าวอีจันนะแค่ผู้บ่าวอีนุ่น เขาคบกันไปแล้วนี่ อืม
ทรงผมตะกี้น่ะแป๊บนึง
เขาบ่เคยเห็นมัน
อ๋อมันเพาะอยู่นะ
เห็นแต่มันยังน้อยพ้นก็
เพาะ
มันบ่เห็น
บ่จังว่าบ่จื้อ
น้อยร้อยมือ
บ่จักบ่จื้อ
มันน่ะ
แม่บ้านเป็นยังก่อน
บ่ได้ มันปอดน้ำซูบ่าบักกันนะ ฮะ
บ่ได้พอด
มันอยู่ห้องไหน
ม.6 ม.
เพาะนั้นมันก็ทือลงไปใส่มือนั่นน่ะ
7แล้ววะ บ่ได้พอดนะครับตัวเขาพาควรนะ
อืม
เขาไปนำ
จะกินแนวนี้ตามมือตายห่าโลกความกิน
ม.6 ม.7นี่แหละ
เออมันเข้าอยู่นี่ มันเข้าในน้องแต้นี่
จังที่อะไร
เก้า
เป็ดโพ
มาใหม่ลูก ที่จริงมันบ่ได้แดงนะเนาะดำ
อืม
ผักมักพริก
เจอนานแล้วมาขายซื้อเอง
<coughs> พี่น้อง มาว่าอันควันนั่นผู้มาขายบักพริกบาน เจ้าเอายังปลูกคือเพชรแท้จะเห็นแนวใดบอกสูตรแน่นะบ่ได้แดงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ากินเข้าไปน่ะแบบ เอ้ายังบ่ยอมพี่น้อง จนว่าหูลาตาตี
จะกูหูหลู
โอ้ย สิไปบอกกันได้บัด
มันบ่เกี่ยวนะ ร้อยเป็นหน้าผมว่าจะไม่ร้อยหนึ่งว่าจะมากินน้ำ
ไปแม่ละ อีลอยเจ้าได้หนังกล่องน้ำลาย
เลยกูพวกน้ำตกเลย
ไป
กูบักไก่ตายแล้วบ่ได้กินพริกดิบ
ให้อีตันบ่นั่นน่ะเอิ้นมาซุ่มแน่
เออ ตันตัน ตัน
อย่างเงี้ย
ตันตันกับบ่ตันโอ้ย
เผาลูกพี่น้องเอ้ย <sighs> ไม่ค่าอันขายอันของเล่น
มื้อเช้านี้เห็นแม่ค้ามาใหม่เสือก
พี่น้องเอ้ย
อืม
เจ้าร้อยเก็บกระตุกหน่อยลูก
บาฮิตกะว่า
ง่ายประตูทางเขา
ใหญ่ไปทางไหน
เอาลุงไปไม้แต่ในประตูทางเขาที่ง่ายทางเขา
ก็ไปมาในประตูตั้งขาได้ลุกไปมันจะเดี๋ยวจันเอ้ยมันยังยางยังยาง ยประตูตั้งขาแล้วก็ ที่อัดมา มาเพมาเพ
บ่เย็น
โอ้ยตายหลอนคนเลย
ลม กูยามันด่าอยู่ไผเด้ปลูกพริกไผเด้ต่ำ เก็บภาพไว้พี่สันนี่พี่น้องเอ้ยเอาไว้แล้วพอกันคลิปหน้า พากันห้องกันหาย เอา เป็นยังบัดน่ะ